ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นิกนะคะ เป็นคลินิกศัลยกรรมที่มีทั้งหมด สิบเอ็ด สาขา และสาขาที่ สิบสอง นี้กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ที่ เกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรนะคะ อินเตอร์นะคะ ไปอยู่ในเอ็กกับเกษมราษฎร์นะคะภูจองคลินิกนะ ยังไงฝากทุกคน support พี่แก้มบุ๋ม support คลินิก support กันนะ สวยมาก วิในกล้องสวยมากนะ คือแสงตรงนี้มันมืดแต่ว่า พอในกล้องทุกคนไหนคิวซูมมาให้ดู เอามาสว่างไปฉันขี้เกียจเดินฉันอยู่ตรงนี้ละ กอบอทำเล็บใช่ ต่อให้สวยเซ็กซี่น้องแก้มบุ๋มสวยสะบัดไปเลยไหนขอใจหนึ่งแสนนะขอให้หน่อยเร็วห้าหมื่นละ อ่ะแล้วหันหลังมาเขารู้หมดว่าข้างหลังเราไม่รูด มันเป็นความลับดาว อ๋อ โอเค มีเกษมราษฎร์ที่แท้ทรูสวยจริงอะไรจริงเออ ฝากนะคะผู้จองคลินิกนะคะตอนนี้มีพรีเซนเตอร์คนแรกแล้วนะคะเขามีมาทั้งหมดสิบสองสาขาแล้วแต่ว่ายังไม่มีคนเป็นนำเสนอเป็นตัวแทนเป็น iconic ของคลินิกนะคะวันนี้ได้แล้ว คุณปริยดาสิทธัชชัยนะคะ ถือว่าเป็น ตัวแทนเนาะในการแนะนำแบรนด์ภูจองคลินิกให้ โตขึ้นไปอีกนะคะยังไงก็ฝากภูจองคลินิกด้วยใครที่กำลังจะหาที่ทำหน้าศัลยกรรมหัตถการหรือไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดกระเพาะตัดหนังหน้าท้องใดๆต่างๆนะคะก็ ให้ภูจองคลินิกเป็นตัวเลือกในการทำสวยของคุณให้เป็น best version ที่ดีเนาะ โรงพยาบาลแล้วทุกคนไม่ต้องคิดเยอะแล้วไอคิวเชื่อว่าความพึงพอใจทุกคนจะได้รับไปแน่นอน นะคะสวยมากสวยมากเลย อ่ะ ให้ดูเบื้องหลังนะ ปกติเราจะไม่ถ่ายเบื้องหลังให้ดูนะรอเซอร์ไพรส์แต่ว่าไม่ต้องเซอร์ไพรส์ละอยากให้สวย
เต็มตัวนะครับ
มงกุฎมันไม่วับใช่ไหม
โอเค
อืมคนสวยของหัวหน้า เรามีท่าต่างๆแม้ไม่ทำโปรโมชั่นเหมือนสมัยก่อนมันก็ยังต้องมีอยู่นะเรารู้สึกว่า มันต้องมีไหม ไปทำโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ย
เรามีท่านี้
เออเป็นแบบพับใกล้บ้าง สิบสิบเดือนนี้ฉีดหน้าสิบจุดอย่างเงี้ย
เต็มตัวได้แล้วเต็มตัวได้แล้วได้ครบท่าที่อยากได้
TikTok ไม่แจ้งเออวันนี้ TikTok ไม่แจ้งเตือนใช่ไหมทุกคน มีแต่คนบ่น
นั่งเจ็บนะนั่งเจ็บไหม
ใช่ไหมวันนี้ TikTok ไม่แจ้งเตือนใช่ไหมคนมันดูขึ้นช้าๆยังไงไม่รู้อ่ะ มันแปลกอ่ะอุ้ยหนึ่งแสนใจแล้วขอบคุณนะคะ
ใช่ reflect มันจะขึ้นหน้าไงถ้าใช้
ขอบคุณสำหรับหนึ่งแสนใจนะคะ ถึงแล้วหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันใจแล้ว ฟังนะน้องเถอะ
เขาจะบอกว่าพี่พีทเปิดมาแล้วเห็นหน้าฉันพี่อุ้ย
อุ้ยระวังเลย
ระวังเลย
ระวังเลยช็อกนี่ใครอ่ะกูโทรไปหรือเปล่า เมื่อกี้พี่บุ๋มจะโทรไปหาพี่พีทให้ดูลุคนี้ พี่พีทรับปุ๊บ
นางยิ้มอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโทรกลับนะ
เหมือนตกใจ
ไปหาใจก่อน
ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้าแน่นตกใจนิดนึง
นี่เบาๆนะ
นั่นก็เบาๆเบาไหมล่ะ
ไม่รู้จะล้างอีกนานแค่ไหนมันจะออก
อ่ะสวัสดีสองพันคน
อ๋อนี่มันกี่โมง
ห้าโมงไงคนเลิกงาน ไม่เป็นไร ใครไม่ได้ดูสดพี่บุ๋มนะจะมีคนอัดหน้าจอไป อ่ะฝาก support กันด้วยนะคะย้ำไปหนึ่งรอบผู้จองคลินิกแสนกว่าแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาในลุคสุดท้ายมิสเกษมราษฎร์หรือลุคนางงามนะเป็นลุคที่แบบอยากเห็นจริงๆไม่เคยเห็นผมถ่ายแบบในสตูในลุคนี้นะ ถูกใจมากๆช่างผมก็เป็นพี่โอแฮนะคะช่างหน้าก็เป็นพี่แอมเมคอัพนะคะแล้วก็ชุดก็สไตลิสต์นะคะคนดูแลจะเป็นโบ๊ทนะคะ กัญญาใหม่ มาถ่ายงานก็คือภูจองคลินิกนะคะ พี่พีทไปตั้งหลักก่อนสวยเกินเขาบอก มันตกใจเกิน
แต่งหน้าเยอะขนาดนี้ต้องรีบกลับไปหาเงินหาเงินก่อน จ่ายค่าเครื่องสำอางที่ไม่ไหว
เลิศค่ะสวยมากค่ะฝาก support ขาหลักบริษัทภูจองคลินิกนะคะอยู่ชั้นสามนะคะภูจองคลินิกที่พระรามเก้าตึก อาคารหยินเทียนนะคะ search มาได้เลยอาคารหยินเทียนพระรามเก้าสาขาใหญ่เป็นสาขาแบบสำนักงานใหญ่เลยมีห้อง เกษมราษฎร์รัตนทิเบศนะคะที่จะไปอยู่ในเกษมราษฎร์มีเกษมราษฎร์อุ้ยมีมงแล้วสวยนะ ครบยังครบทุกสาขายังขาดอะไรไป อุบลอุดรกรุงเทพทองหล่อใช่ไหมคะ พี่หมอต้อมทองหล่อด้วยใช่ไหม ทองหล่อชื่อว่าอะไรคะ ผู้จองผู้จองคลินิกสาขาทองหล่อสมุทรปราการก็มีนี่หนูเห็น อะไรนะคะ พา มาร์เก็ตวิลเลจแกมันเยอะเดี๋ยวฉันไปจำให้สิบเอ็ดสาขา แกมันยังใหม่สำหรับฉันอยู่มันมันเยอะเกินอ่ะ แต่เท่าที่จำได้คือโลตัสชลบุรีบุรีรัมย์อุดรอุบลเซ็นทรัลขอนแก่นเนาะแล้ว ก็ตรงนี้ที่เราอยู่ชั้นสามก็เป็นคลินิกภูจองนะคะ เกษมราษฎร์นะคะ อิมพีเรียลสำโรงนะคะซีคอนบางแค ภูจองคลินิกบางนามีไหมมีไหมคะ
ซีคอนเหรอ
บางเกตวิลเลจบางนา
ฮะ
มงมาแม่มีเกษมราษฎร์ปังมากแม่
ได้ยินว่ามองไฟ
จับใจจูเวอร์ประจู ซื้อละอุ๊ยอุ๊ยแกฉันพาไปดูในกล้อง นี่นี่นี่อุ้ยกรรมการอึ้ง อุ้ย
มงไม่ลงไม่ลงจะงงมากนะ
สวยนะ แต่หน้าบึ้งสุด เฮ้ยทำไมสวยจังอ่ะสวยมากเดี๋ยวขอ AirDrop ลุกเลย จริงๆมันเหมือนได้รับมงอ่ะ เอาไงอ่ะ มีฟ้าบุญเลยปีหน้าไหม ไบอันตันล็อกมงให้หน่อย สวยมากตะโกนกบสวยมาก อ่ะขอใจให้หน่อยอ่ะจะสองแสนใจแล้วแกเคาะแหมผู้ชายบิวน้องชายไลท์เนี่ยคนดูเท่าไหร่เขาเขาขึ้นไลท์สิบนาทีสี่แสนไลค์ ชะนีขยันกดใจเวอร์
อืม
สวยมากโอ้ อ่าทีมงานเออบิวกันสุด เออ
พี่ผมต้องต้องยืดคอขึ้นนิด
พี่พีทไม่มาดู หน้าพี่กบคือเพียมากสู้ๆนะคะ
มองตรงๆเลยนะยืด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 ตัวโอเค
แกเพียสี่เมื่อวานเขาไลฟ์สดเสร็จประมาณเกือบสี่ทุ่มแล้วอะ แล้ววันนี้ตื่นตั้งแต่เช้าเนาะแล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้าอีกนะคะเตรียมตัวเลยสำหรับใครที่ใช้รูปพี่แก้มบุ๋มไปใช้ใน เชิงพาณิชย์ เดี๋ยวจะรู้กันทีเดียวในการรับหมายสาวว่าบ้านไหนจะได้บ้างนะคะอันนี้ประชาสัมพันธ์เลย พรุ่งนี้นะคะเราจะไปกองปราบนะคะ
สวยมากเมื่อกี้ แต่ข้างสวยมาก
คอตรงเท่านั้นสวย ฉันชอบเสียงบิว
เออนิ้วชี้ที่บนโต๊ะกระดกลง
ไอคิวพูดเก่งจังเลย ขอบคุณค่ะอันนี้ชมใช่ไหม มิสยูนิเวิร์สสุดๆ
สวยจังเลย
ฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวปีนี้นะคะทางภูจองคลินิกเขาก็วางการตลาดนะคะจะมีโปรแก้มุมแก้มบุ๋มใครที่อยากทำสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบหัตถการเล็กๆฟิลเลอร์โบท็อกร้อยไหมนะคะหรือแม้กระทั่งแบบทำ HIFU Ulthera หรือใดๆเอ่อรีจูรันหรือว่าอะไรต่างๆนะคะก็ติดตามได้เลยฝากกดติดตามในแอปต่างๆนะคะแอปฟ้าก็ภูจองคลินิกนะคะเดี๋ยวยังไงก็แก้มบุ๋มไลฟ์ channel ก็จะเป็นอีกหนึ่งสื่อที่คอยบอกโปรโมชั่นต่างๆนะคะเพราะว่าพรีเซนเตอร์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วจ้า นะคะแล้วก็สาขาเกษมราษฎร์ก็จะไว้ผ่าตัดใหญ่เช่นใครอยากแบบใครอยากผอมก็มาผ่าตัดกระเพาะอาหารได้นะคะมาตรฐานโรงพยาบาลนะคะโดยวิสัญญีแพทย์แบบทุกคนคือปังถ้าผ่านพี่พีทมาได้ผ่านคุณพ่อพี่พีทมาได้ทุกคนมั่นใจเดินเข้ามาแน่นอนได้รับการบริการอย่างดีแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับ เกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์อินเตอร์เอ็กภูจองนะคะหรือภูจองทุกๆสาขาเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนอยากไปอุดหนุน ไป support พี่บุ๋มนะคะในการทำงานต่างๆก็ไปเจอกันได้เป็นการ support ทางอ้อมเนาะถือว่าเรียกว่า ทางอ้อมแต่ว่าจะมีผลระยะยาวในทางตรงก็คือเขาต่อสัญญา
ขอสองมือขอแบบสองมือขึ้นมาแบบอะไร
เนาะถ้าทุกแบบว่ามาจากพี่แก้มบุ๋มค่ะมันปังมันฮอต ใครจะไม่อยากต่อถูกไหมล่ะ บอกเลยภูจองเลิศสุดแล้วค่ะด้านความงามคุณอ้อยคุณอ้อยหน้ามาป้าคุณอ้อยตั้งแต่อยู่ในไอ้นี่เนี่ย ในด้อม เลิศมากคุณอ้อยขอบคุณนะคะ มีเกษมราชสวยมาก โอ้ยรักไม่ไหวหลงไม่ไหว อ่ะ สองพันห้าร้อย คนแล้วตอนนี้ เคาะใจหน่อยอาจจะสามแสนใจแล้ว ดีจังมีแกจะฉันจะบอกว่าบุรีรัมย์คือสาขาแรกของภูจองคลินิกค่ะ และเป็นสาขาที่ยอดขายดีที่สุดและลูกค้าเยอะที่สุด ใครอยู่บุรีรัมย์นะคะยังไม่เคยไปแวะไปได้เป็นสาขาแรกของภูจองนั่นคือต้นกำเนิดของภูจองคลินิกเลยที่บุรีรัมย์ นะคะ พี่อยู่ขายเก่งมาก มีสาขาชลบุรี อะไรนะแม่
ดีดีดีมันดีแล้วมันดีแล้วต้องมองเสียง
อะไรนะคะ
ไม่มีอะไร
มันต้องฝึกแม่ เราต้องพูดบ่อยๆบุรีรัมย์อยู่ที่ไหนนะคะพี่ผู้ โรบินสันบุรีรัมย์ทุกคน แล้วจะบอกว่า คือเจ้าของอะค่ะพี่ผู้บอกว่า
ขอสองมือแบบนี้
ถ้าบุรีรัมย์อะพี่มั่นใจเลยว่าภูจองคือดังที่สุดในบุรีรัมย์
ใครที่ไปจาก ไลน์นี้ได้อะไรบอก
ใช่ อุ้ยได้อะไรอ่ะ
บอกเขาไปสิ
เขายังไม่มีโปรสิ
ไม่
เราจะมีอะไรให้พี่ผู้ถ้าเกิดใครที่มาจากดูจากไลฟ์นี้ <laughs> ยังไม่ได้คิด ไม่เดี๋ยวเอาเป็นว่าให้เขาคิดโปรโมชั่นบอกใครมาจากแก้มบุ๋มใดๆโปรแก้มบุ๋มมาใช้สิทธิ์โปรแก้มบุ๋มนะเออเพราะว่าวันนี้คือวันแรกของการ เปิดตัวพรีเซนเตอร์ อะไรนะ พี่บุ๋มเขาล็อกกันแล้วว่าสิ่งที่เขาจะทำคือฉันจะไปทำพุงด้วยเครื่องอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ละลืม เพราะว่า
เธอตอนนี้นึกถึงอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวฉันต้องมีไปมัลดีฟ
เพราะว่ามาลดีฟโดนเลื่อนเพราะตอนนั้นเป็นโควิดนะคะดอมแก้มพีท นิ้วล็อก <laughs> สาขาชลบุรีอยู่ตรงโลตัสชลบุรีค่ะทุกคนโลตัสชลบุรีอันนี้รู้เพราะว่าไอคิวอยู่ชลบุรีแล้วก็คนเยอะมากไปน่าจะเป็นแบบยอดขายอันดับสองเลยมั้งที่แบบ ขายดีมากๆนะคะตามหัวเมืองต่างๆของจังหวัดอ่ะคนทำเยอะ เยอะมากโลตัสชลบุรีนะคะลอง search ภูจองคลินิกนะคะ
สวยสวย
ทีมงานคือบิวดีมาก
คนมาก
อุ้ยสวยกินคนแล้วหนึ่งเออ
เออแบบนี้
เออ โอ้
ตายแล้ว
ถ่ายสามเซตเงียบเชียร์เซตสุดท้ายทุกคนไม่ใช่ เอางี้นะหนูว่าไม่ใช่แค่หนูที่ชอบเซตนี้ละ fierce มากเลยตรงนี้ ทีนึงหนูอยู่หน้าเซตถ่ายงานอยู่ได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวหนูโทรหาค่ะค่ะคุณเมย์ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสองสาม สองอีกรูปแล้วนะขอโทษที
สวยมากจริงๆอุ้ยจะสี่แสนใจแล้ว
แป๊บนึงค่ะขอวิเดียว
ได้ครับ
สี่แสนใจแล้ว ทีมงานเหรอทีมงานเคาะกันเหรอ ทุกคนคนแฟนคลับช่วยกันกดด้วยสวยไม่ไหวมิตรเกษมลาสวยเนาะ สวยจริง
เธอดูต่อไปฉันไม่ทำแล้วเดี๋ยวทุกคนมาดูว่าฉันทำอะไรบ้าง
ขอท่าเดิมจ้ะ
เพราะว่าเรามาอยู่กันเรามาอยู่ภูจองคลินิกแล้วเราก็ไม่ไปที่ไหนแล้วนะคะ
ดี จิกกล้อง
โอเคโอเค
ขอตาหลุดจิกแบบตาหลุด
สามสองสาม
จิก
ผมชอบมือเดียวเอามือเดียว
สวยว่ะ
สองสาม
เออ
สองสาม
โอ้
พี่โอ แมนมาก
มันเมื่อย จะไม่ไหว
ไปติดตามพี่โอด้วย
โอแฮ
ฝากติดตามใน TikTok ด้วยนะจ๊ะ
เล่น TikTok เพราะอะไรคะ
จ๋าคุณแก้มบุ๋มบอกว่าต้องเล่น
เพราะว่าเห็นพี่จุ๋มเป็นไอดอล
ใช่มีคุณจุ๋มเป็น
มีคุณจุ๋มเป็นไอดอล เพราะว่าคุณจุ๋มขายของแล้วแบบพี่โอบอกว่าต้องมาแล้ว ลุคสุดท้ายนะคะ เคาะจนหงิกแล้วสี่แสนใจ แล้วอ่ะไม่หวังอะไรมากไลน์นี้ขอหนึ่ง million จบ เริ่มโลภแล้วหนึ่งล้านไลค์ได้ไหม พี่บุ๋มถ่ายพรีเซนเตอร์มากี่ตัวไม่เคยไลฟ์เบื้องหลังให้ดูเลยนะ แต่ที่เนี้ยเขาไลฟ์ได้เลยภูจองคลินิกนะคะ ปกติมันต้องเป็นความลับเนาะเพราะว่างานยังไม่ได้ถูกเปิดเผยยังไม่มีการเปิด ตัวพรีเซนเตอร์จริงจังอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งล้านไลค์เคาะไปแม่ จะขอบคุณมากจะกราบกราน ทีมงานสวยช่างภาพสวยไหมคะ
สวยมากครับ
ได้แล้วเหรอ คืออะไร อยู่แล้วเหรอ อยู่แล้วเหรอ สวยมากรูปดูแล้วเมื่อกี้ จริงเหรออยากอยากให้ถ่ายอีกอ่ะ ไม่อยากให้อยู่ลุคนี้ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ มันสวยอ่ะ
นี้ได้ไหมนะแม่
เออภาพนิ่งภาพ
ใจเถอะ
โบ๊ทเอา AirDrop มาก่อนเข้าค่าเด็กเดี๋ยวจะได้แท็กชุดให้เขาด้วย ไม่ไม่งานพี่บุ๋มอะ
ทำไมอ่ะ
งานลูกค้าอ่ะเธอกล้องหน้าไปก่อนได้ไหมฉันขอคุยงานแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลค่ะ
ไฮ เอาคิว เขาไปคุยโทรศัพท์ละอยากเอาตัวออกก่อน นี่ขวัญก็มานะขวัญ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ